สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ขนมครกศศิมามาพบมาพ้อพี่น้องอีกแล้วครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเยี่ยมเกษตรบ้านทุ่ง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิปล่อยปล่อยปลาน้อยลงบ่อใหญ่ว่าซั่นก็เลย มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่น
ใส่แก
เอาปลาน้อยมาอนุบาลไว้หลายมื้อแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ นี่เด้บ่อปลาน้อยเพิ่นเพิ่นเอาปลาค่อน้อยมาอนุบาลไว้หลายมื้อแล้ว ใหญ่ปานใดล่ะเนาะนี่เนาะ เพิ่นกำลัง สิเตรียมขนย้ายลงไปบ่อใหญ่ ไสล่ะโตปลา โอ้นั่น จอกแหนก็ ลอยเต็มเลยเพิ่นเอาไว้ให้มันกิน
อีกวะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลัง
กดมุมกดมุมไป
เพิ่นกำลังสิถ่าย
อันนี้เดี๋ยว
ถ่ายเทน้ำออกแล้วเพิ่นสิเอาไปลงบ่อใหญ่ ตัวใหญ่ปานใดแล้วเนาะบ่มันส่ำ ฝ่ามือแล้วบ่ เอาเอาเอามาอนุบาลไว้จักมื้อแล้วครับนี่
นี่ มื้อนี้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามบ่ ต้องใส่ยี่สิบสามละมื้อนี้
มื้อนี้วันที่
มื้อนี้
มื้อนี้วันที่สิบหกเอาลงไปที่สิบหก
อ๋อ ลงมาไว้วันที่สิบหก
แข้งมุมแข้งล่างแข้งมุมมา แข้งมุมให้น้ำออก
สิบหก
ติดตัว ไปมุม
อาทิตย์
เออเออเปิดมุมเดินให้น้ำออก
สิบหกกับยี่สิบสาม
เออเออเปิดออก
เอาบ่ทันถึงสิบมื้อบ่นี่
บ่แล้ว มันบ่ไหวน้ำมันเสียรู้มัน
อืม
ปลามันแย่กันโพด
ปลามันหลายโตเพิ่นว่าต้องต้องเร่งเอาลงบ่อใหญ่ ปลามันหลายโตแล้วน้ำมันน้อยน้ำมันเสียบ่อย
อันนี้แค่มาอนุบาลเลยคือ
อืม อนุบาลไว้ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอา
เอาไป นี่ตัวนี้มันก็ออกเลยที่นั่นเนี่ย
กำลังถ่ายเทน้ำออกอยู่
นี่บ่
เอามีดปัด ไปนั่น
เหม็นอีหลี แค่ไหน เป็น
แค่
มันก็เสียบ
ต่อใส่อีกแล้วเนาะ
ที่ตอนไหนที่ตอนไหน
งบประมาณบ่ ครับ
บ่ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นหลายมื้อแล้วครับ
การเป็นการมา
มาตั้งแต่เพิ่นเอาลงปลาน้อยมาลงไว้ใหม่ๆมายามเพิ่นเทื่อหนึ่ง
ปงมาตรวจสอบ
บัดนี้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเอาลงไปบ่อใหญ่
ปงตัวมาตรวจสอบงบประมาณ
เอาน้ำออกโอ้เพิ่นกำลัง เอาน้ำล้นออกฝั่งหนึ่งน้ำล้นออกฝั่งนั้น อืม ค่อยๆแน่ล่ะปลาปลาน้อยมันสิตื่น
โอ้ยกบมันขี่ได้หรอวะเห็น
มันจะปล่อยอันมองซื้อหัวเดียวกันนะเสียหัวเดียวกัน
โอ้เสียงไก่จักเสียงกบเสียงไก่เด้อ จักเสียง
ปล่อยตำรวจ
หยังแหน่หุ่น
ว่านั่นละตัวนั้นมัน
เพิ่นมาเฮ็ดอยู่รอคอกไก่พุ่นไก่เพิ่นไก่หมู่นั้นก็ใหญ่ใหญ่หลายเติบแล้วนั่น ตอนมาเบิ่งนั่น ประมาณโลหนึ่งบัดมางวดนี้โลกว่าแล้วนั่น ใหญ่เร็วคัก อยู่ในคอกบ่บ่ได้เข้าไปเบิ่งย้านมันตื่น
ไป ไปพันนั้น มอขอหาหาบอกคน
ไก่ไก่พันธุ์มขห้าห้าเพิ่นใหญ่เร็วอีหลีพี่น้อง เว้าแล้วไปส่องมึงจักหน่อยกันนะมันใหญ่ใหญ่ปานใดแล้วเนาะ นี่เบิ่งหมู่น้อยๆนี่ใหญ่กว่าเก่าหลายเติบแล้วนี่โอ้ใหญ่เร็วอีหลีแข็งแรงดี อากาศมันดีนำ อยู่ตรงอากาศมันดีไก่ก็สดชื่นดี
จับไปน้ำเด้อจับไปน้ำจับไปน้ำเออ
พุ่นโอ้ย จานซ่อนพี่น้อง
โอ้ตัวนี้
เป็นจานซ่อนเป็นจานซ่อนใหญ่เร็ว บ่ได้เปิดคอกเลยบ่ได้เข้าไปส่องเบิ่งข้างนอก ส่องเบิ่งข้างนอกเอา โอ้ย อุดมสมบูรณ์เพิ่นนี่ เกษตรบ้านทุ่งนี่เพิ่นเฮ็ดซุแนวครับเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ สวนต้นไม้เพิ่นก็มี หน่อไม้เพิ่นก็
ปล่อยมามุมเดียว
สวนไผ่เพิ่นก็หน่อดกดกบ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่ง
บ่แค่มุมเดียวเนี่ย
เอาเอาเพิ่นกำลังเอาน้ำออกแล้ว
นี่
ใส่ละตัวมันใหญ่ปานใดแล้ว
หวิงด้วยดิ พอหวิงว่าพอวิทย์ เอาหวิงมาใส่
อู
เอาปลาตัวนี้ก็
้
ฮะจับเอานะ
โอ้มันใหญ่กว่าเก่าหลายเติบตัวนี้
คอปคอปคอ
คอคอคอ
บ่ข้อคอน
ปลาช่อนเล็ก
เอ้ยเหลี่ยมยุบๆเลย เอาไปจังไดบัดหามไปเลยบ่นี่
เอาไปเลยแล้ว
หวิงหวิง
คือสิเอาใส่กะละมังโอ๊ยตาย
ตายสุเบิด
<laughs>
บ่ได้
เงินเนี่ย
เห็นแล้ว
หาหามไหวบ่นี่
เอานั่นแหละเนาะ เอาอย่างลวดบ่เนี่ย
คู่คู่คู่ไม่ใช่รัฐวิทย์ ไอ้แม่คู่อันผู้ไหนคู่ที่ก้นรถไหม
นี่แม่คู่นี่แม่
ยกยกไปเลยบ่ไหวบ่
อ๋อ
ใช่วิ่งบ่
ใส่นี่ละเอาร้อยนี่ละนี่ก็ไว้ข้างล่าง
ลบวิ่งขาดอีกโอ้
โอ้ วิ่งขาด
นี่แม่คู่นี่
คุณแม่คู่
เอา
คู่อีหยังนี่
คู่ที่ก้นรถบ่คู่ที่ก้นรถคู่ใหญ่ก้นรถ อันนี้คู่น้อย
ผู้ผู้ใหญ่อยู่ก้นรถว่าซั่น
กูก็ตักเอา
โอ้ลมอากาศเย็นดีพุ่นเบิ่งลม ลมแรงบ่นี่ฮะ
ใส่คุยเหล้าเนี่ยเนาะ
อากาศอากาศดีอากาศดีเหมาะกับการ
ปลาลูกคอกมกใส่เหล้า
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เพิ่นโอ้ย
หอมห้วย
สระเพิ่นก็อยู่บ่ไกลดอกครับ เนี่ยสระ
เทน้ำเทน้ำอยู่คู่เทถังเท
อยู่อยู่ติดกับกระท่อมเพิ่นนี่แหละ
ถังนี่ก็ได้ดอกมั้ง
โอ้ยจะเอาน้ำใส่ที่หลัง
เพิ่นก็สิย้ายย้ายจากนี่
บอกมันแห้งข้างโคตรแม่นี่
ตักเลยตักเลย
เพิ่นอนุบาลไว้ในกระท่อมบัดเพิ่นสิเอา
บ่ตักปลาซะก่อนว่าจะเอาน้ำลง
สิเอาลงไปลงสาหั่น
มันบ่ตายดอกข้าวเดียวนะ
เออ
ญาติมันตายขึ้นไปเถอะเว้ย
มันบ่ตายดอกมันบ่ไกล เอาลง
เอาเอามุมนั่นลงนั่น
เดี๋ยวก็ได้ลงสาแล้ว
เออเอาข่อยจะดึงไว้ให้ มุมมุมไหนออกไปกับปล่อยมันน้ำแน่
หลายอยู่
หลายอยู่ดอก
โบ้ย ไปสอนนั่นไปใส่ตรงถือจังซี่เบิ่งเด้เนาะ
มกเลยที
ปลาลูกคอก
หมกแล้ว <laughs> ก็สิเอามาปล่อยลงสาคือเก่าล่ะวะคันได้ไปใส่ตรงได้แบบนี้
ไปเอาไป
ไป
เบิดแล้วแม่นบ่นี่
ไป
ไปเอาเอาไปถิ่มภาษา
ปล่อยไป เอาไปตองมา
ไปไปไปปล่อยสายด้วยไปอยู่นี่มันระเบิดตะเบ็ด
ไปไปน้ำ
นั่นน่ะ
คู่คู่มันออกอ่ะ
ไปไทย
เออคอยเอาจับเอาเลย
มันเหี่ยลงนี่ก็มีบ่
อยู่นี่ ใช่ล่ะ
นั่นนั่นทั้งหลัง
หลายตัวด้วยกันว่าสัน
มันโอ้มัน โดดออกบังหันบ่
มันออกมันออก
มันออกไปจับมาแล้วสองสามตัว
ผ่ามันของมันขาด
อืม
มันออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวใกล้กับกินดอก
โอ้ย
โอ้ น้ำท่วมทินอุดร <laughs> ไปแล้วครับ เอาไปสาแล้วว่าไกลดอกสาเพิ่นก็ได้อยู่ติดกระท่อมนี่แหละ พากัน จัดการดึงผ้าไว้ว่าหั่น ดึงกระชังไว้ว่าหั่น ดึงกระชังแล้วก็ไปเอาปลาหน่อยมา เอาลงสู่บ่อใหญ่บัดนี้ ได้เวลาแล้ว โอ้ย จอกแดงเพิ่นไหมแหนแดงเพิ่นไหมแท้ดีครับ สาดลงเลยบ่นั่น ยับไปอีกเนี่ยมัน
มันไปบ่ได้มัน
นั่นนั่นยับไปทางฝั่งซ้ายหม่องมีกอหญ้านั่น สาดไปไกลหลายปลาน้อยสิตื่น มันสิตกใจ
เออ
เออ จักพันโตเหรอ
ไอ้อยู่นี่ห้าร้อย
อยู่นี่ห้าร้อย โอ้ห้าร้อยกระช่างซ้ำนี่นี่บ่อังแม่นบ่
พอดีด้วย
พอดี เรียบร้อยแล้ว ปล่อยลงสายใหญ่แล้ว แหนแดงนี่เอาเอาไว้ให้มันพร้อมเลยบ่นั่น
อยู่ทางในเอาไว้ทางนั้นละ
ตัวนี้ปลาตัวซ้ำนี่มันกินแหนแดงเป็นหรอไป
ที่แหบข้าแหบยังไปแค่ตนที่ข้อมือ
กำลังสิหัดกินแล้วเนาะ
เออ
อุ้ยแหนแดงเป็นกับแหนดีครับจอกจอกแดงคือแหนแดงกว่าแหนแดงที่
เออเหนียแดง
แหนแดงสำหรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ สาเพิ่นก็ดีดีพี่น้องน้ำ น้ำเพิ่นเอาน้ำไอ้บาดาลโซลาร์เซลล์ลงมาใส่ไว้ เต็มอึ้งตึงอยู่พุ่น สะดวกสบาย วิถีชีวิตชาวบ้าน ปลูกเองกินเองเลี้ยงเองกินเองปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ อยู่ไร่อยู่นาโอ้ เขาท่าของเราอยู่ เอาลงแล้วเรียบร้อย เอา คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อน อืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เรื่องเล่าวของปลาเพิ่นเอาปลาน้อยมาอนุบาลไว้แล้วเพิ่นก็เอาลง เอามาลงสระใหญ่พุ่นพุ่นพุ่นสระหนึ่งไปกระชังหนึ่งอันกระชังนั่นปลากระชังนั่นปลานิลเพิ่นเอาลงไว้แล้ว มาบ่เห็นมือเพิ่นเอาลง มื้อนี้เพิ่นเอาปลาค่อลง เอา สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ